The club isn't
สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ หลังจากที่เราไม่ได้ลงคลิปไปก็นานพอสมควรเลยนะคะ ก็วันนี้จะมาปล่อยสกุชี่กันอีกแล้วค่ะ วันนี้มีมาปล่อยแค่สี่ชิ้นข้างหน้านี้นะคะ นี้ก่อนนะคะ ก็เดี๋ยวช่องทางการติดต่อ แล้วก็อะไรต่างๆจะขึ้นไว้ข้างหน้านี้เลยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูชิ้นแรกกันเลย แรกนะคะจะเป็นหมูมัชเมลลี่ค่ะ ชิ้นนี้เป็นตัวผู้หญิงนะคะ เรายังไม่ได้แกะแพ็กเกจนะ นี่นะคะยังไม่ได้แกะเลย มีบอลเชนปักกี้ครบนะคะ ตัวนี้ก็ไม่แน่ใจว่ามีตำหนิหรือเปล่านะคะ เพราะมันอยู่ข้างในเนาะสโลนะคะ แล้วก็คือแบบน่ารักมากอะ่ะ มีลายเส้นนะ ลายเส้นจะอยู่ตรงนี้นะคะ ถ้าวันนี้แสงน้อยไปต้องขออภัยด้วยนะ คือเราไม่ได้เปิดไฟไม่ได้เปิดโคมไฟนะคะ ก็ชิ้นนี้นะคะ สภาพก็ยังดีอยู่นะ ขอขายที่ราคา สองร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ก็ถ้าคลิปนี้นะคะ ขายแพงไปยังไงต้องขออภัยจริงๆนะคะ ขออภัยมากๆด้วยนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นยูนิคอร์นนะคะ ของ Toy Box Shop นะคะ นี้จะเป็นแพ็กเกจนะ แพ็กเกจก็ยังปิดได้นะคะ แต่ก็จะมีความยับอยู่นะ นี่นะคะยูนิคอร์นนะคะ นี่เลย คือจะบอกว่าตัวนี้มันกลิ่นหอมมากๆเลยนะคะ มันจะมีลายเส้นอยู่ข้างล่างนะคะ แต่คือแบบมันจางมาก ตำหนินะคะมีตรงนี้นะคะ ถ้าในรูปไม่เห็นก็ทักไลน์มาได้เลยนะ นี่นะคะเห็นไหม บีบให้ดูนะคะตัวนี้หอมมากๆเลยนะคะ ตัวนี้นะคะขอขายที่ราคา สามร้อยยี่สิบ บาทค่ะ ตัวต่อไปนะคะจะเป็นตัวที่ทำใจยากมากๆ แล้วก็ทำใจนานมากๆเลยนะคะ ก็ตัวนี้นะคะเป็นป๊อปคอร์นนะคะของ Jingle Bell นะคะ ก็เป็นแพ็กเกจนะ ยังปิดได้อยู่นะคะ ก็ยับอยู่นะคะ ราคาป้ายก็จะมาหกร้อยเก้าสิบนะคะ ตัวนี้นะคะขอคนไม่สั่งเล่นคือแบบขอคนที่แบบตามหาแล้วอยากได้จริงๆนะคะ เพราะว่าเราอยากขายให้คนที่แบบอยากได้จริงๆ เพราะเราชอบมันมากๆอ่ะ แต่ต้องปล่อยจริงๆก็มีสาเหตุของเรานะคะ ก็ตำหนินะคะ มันทั่วตัวเลยอ่ะ ง่ายๆไหมคือมันทั่วตัวแล้วก็ขอคนไม่ซีเรียสด้วยนะคะ มันจะทั่วๆอย่างนี้เลยนะคะ เห็นไหมเนี่ย เนี่ยเห็นไหมทั่วๆเลยนะคะ ขอคนไม่ซีเรียสจริงๆนะ แบบคนที่แบบจะตำหนิเยอะขนาดไหนก็แบบไม่ซีเรียสอย่างนั้น ข้างบนก็จะมีแตกๆนะคะ นี่นะ เดี๋ยวมาบีบกันเลย คือจะบอกว่านิ่มแล้วก็หอมสโลว์แบบเวอร์ๆอ่ะ มันดีงามมากเลยนะคะ สำหรับคนที่ยังไม่มีต้องควรมีเก็บไว้เลยนะ ดีงามมากนะคะ ตัวนี้นะคะ ขอขายที่ราคา สามร้อยยี่สิบ แล้วกันนะคะ คือไม่ไม่รู้จะขายราคาเท่าไหร่ดี แล้วก็แบบตำหนิมันก็ค่อนข้างเยอะ แต่ว่าเราได้มาแพงนะคะ มาถึงตัวสุดท้ายแล้วนะคะ ก็จะเป็นโถน้ำผึ้งของจิงเกอร์เบลนะคะ เป็นแบบนี้เลย น่ารักมาก หอมแบบสุดๆ นี่จะเป็นแพ็กเกจนะคะ ตัวสกุชี่ก็ตำหนิค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ มันเป็นตำหนิที่แบบว่ากล่องมันทับกันมาอย่างเงี้ย แล้วก็เลยเกิดตำหนิแตกๆตามตัว อย่างนี้นะคะ เดี๋ยวให้ดู นี่นะคะ แตกๆอย่างนี้ ตรงนี้ก็มีนะ เห็นไหมตามตรงนี้ก็มีนะคะ นี่จะเป็นรอยกาวด้วยนะ ที่เราทำเอง กล้องไม่โฟกัสเลย ตามนี้นะคะ เนื้อก็ดีงามมาก ก็ชิ้นนี้ได้ไปขอคนไม่ซีเรียสเรื่องตำหนินะคะ หอมมาก นิ่มมาก สโลว์มาก ขอขายที่ราคา สามร้อยเจ็ดสิบบาทนะคะ ทุกชิ้นที่ขายไม่รวมส่งนะ โอเคค่ะ ส่วนนี้ก็ไปแล้วนะคะ ฝากเพื่อนๆอุดหนุนกันด้วยนะคะ กดไลค์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ ไปเลย ไปจริงๆแหละ บ๊ายบาย เฮ้